ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกราบสวัสดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังปิสติเมพุทธังปิสติเมธัมมังปิสติเมสังฆัง พุทธบูชามหาเปตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห สาธุสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาลาโภพ่อปู่ศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุ ข้าแด่พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและ เทพธิดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ที่ข้าพเจ้าได้พักได้พิงอยู่ณแห่งบ้านหลังนี้ ขอให้พี่น้องของลูกเพจของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด ขอให้ฮานอยทั้งสามนอยพรุ่งนี้เข้าด้วยเถิดสาธุ ครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้กะเนาะลุงของเก่ากะ คือเก่าแล้วพี่น้องมาเราเว้าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ ก็ มีผิดมีถูกมีเข้าเนาะครับเนาะมื้อนี้กะแตกไป บ่แตกอย่างเดียวก็คือพลาดไป ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะสามตัวบ่แตกสองตัว ก็บ่แตกเนาะครับเนาะ ก็เว้าเรื่องสู่กันฟังนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ก็ด้วยความหวังดีของลุงนะครับพี่น้อง ก็ทุกมื้อนะครับลุงก็สัญญาไว้นะครับจนกว่าจะสิ้นลมหายใจนะครับเนาะ ยุคโควิดเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องเนาะ อย่างงมง่ายนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ลุงก็ได้เพิ่งจะทำเสร็จแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมีอยู่5แผ่นบ่รู้ว่าสิได้จักนาทีและจัก เวลาเท่าใดเนาะครับลุงก็ต้องลงให้นะครับพี่น้องนี่ มีอยู่5แผ่นนะครับ คืนนี้ก็ลงให้พี่น้องนะครับผู้ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชม ลุงให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้อง ก็บ่นัวเฮามวนกันนะครับเนาะจังใดชีวิตคนเฮา นะครับพี่น้องผู้เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ลุงเนี่ย เขาก็คือเขานะครับมือนี้ก็มีออมสินนำนะครับเนาะ พลาดไปตัวหนึ่งนะครับ เลขก็ พอประมาณหนึ่งนะครับตัวเลขที่รุ่นลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็บ่แตกเนาะพี่น้องก็สรุปให้มื้อเช้านี้ก็ พี่น้องคงจะได้เบิ่งกันเนาะพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะที่จะเข้าไปเบิ่งนี่นะครับ ที่ลุงเฮ็ดให้ก็คือแผ่นนี้นะครับที่ลงให้เบิ่งพี่น้องผู้เข้ามารุ่นนะครับเนาะ ก็มีนะครับออมสินน่ะ ก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะก็พลาดไปมี3กับ9นะครับก็โอเคกันอยู่นะครับเนาะพี่น้อง ก็พลาดไปนะครับเพราะว่าก็เพิ่งจะมาเริ่มต้น เป็นงวดแรกก็ว่าได้นะครับเนาะงวดต่อไปก็คง รออีกนะครับเพิ่นออกให้วันที่1เนาะครับเนาะ พฤษภา นะครับ เพิ่นออกออมสินอีกนะครับเนาะพี่น้องก็คงลุงจะหาทุกวิธีทางนะครับ ที่จะมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่า เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะมื้อนี้ก็เกือบแตกไปนะครับ เลขที่ออกก็ ออกไปเนาะครับเนาะก็ประมาณหนึ่งแล้วที่ว่า เกือบเข้านะครับพี่น้อง ผิดไปก็มี9กับ3นะครับ9กับ3นะครับ9 3ครับพี่น้องมันก็เข้าไปก็พลาดไปนะครับมันเป็น4ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดจังไดนะครับผมจำให้ก็93ครับมันเป็น83ก็บ่รู้ว่า83ก็บ่รู้ว่าพี่น้องเนาะ ก็บ่มีดอกครับผู้ อยากบ่อยากถือครับพี่น้องก็เฮ็ดจังไดเนาะครับก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ลุงก็ นำมาเสนอ มาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ โดยความเชื่อนะครับพี่น้อง ผู้ใดก็มานะครับมันก็ เป็นลุงให้90นะครับพี่น้องก็ บ่ผ่านนะครับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้นะครับว่าน่าจะให้เขาปังๆเด้อพี่น้องเด้อรอชมกันอีกนะครับเนาะ ลุงจะหา แนวทางมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้พอสมควรนะครับ 3 ทุ่มกว่าที่ได้ลงนะครับมื้อนี้ลงจะได้ลงเป็น2หรือ3คลิปก็บ่ แน่นอนนะครับเดี๋ยวลุงก็คอยติดตามลุงไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่คือคลิปแรกนะครับพี่น้อง คลิปต่อไปจะเป็นตัวใดนะครับ ที่นี่ออมสินบ่มีนะครับมันออก349ล่างออก70นะครับ จะออกครั้งที่ ออกเลข6ตัวนะครับเด้อ2ครั้ง ครั้งที่1ออกเลข2ตัวครั้งที่2ออกเลขบนนะครับเด้อ ครั้งที่1ครั้งที่2ครับพี่น้อง ออกเลขบนเลขล่างนะครับ ผมก็ บ่ได้ศึกษาเนาะครับเนาะ ลุงก็ ต้องหาแนวทางให้พี่น้องนะครับเพื่อนเปียเดฟซี่ขอกันมา ผมก็เลย จะเฮ็ดให้เนาะครับเนาะก็เพื่อเป็นบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะครับไปต่อกันได้อีกอยู่ สำหรับน้อยแตกทั้ง3นะครับเด้อมื้อนี้เข้าเต็มๆนะครับ2ชุดนะครับที่เข้านะครับVP ธรรมดาและพิเศษ เข้านะครับมื้อนี้VP ก็เข้าครับ83เนาะ ธรรมดาบ่เข้าแต่ออมสินพี่น้องสุยนะครับ ผมให้693ครับดอก4 394 349เนาะครับพี่น้องก็ จำเป็นเนาะครับเนาะก็เฮ็ดจังได บ่แนวบ่มีหากเนาะพี่น้อง มันบ่มีใบบ่มีหยังบ่มีดอกมีต้นนะครับคือมันห่างสิ่งทั้งฟ้าแล้วพี่น้องเฮ็ดจังได ผมก็คนเดินดิน กินข้าวธรรมดาพี่น้อง มีหนึ่งสมองสองมือเท่านั้นนะครับที่ทั้งทำงานทั้ง ต้องใช้เวลานะครับนอนดึกทุกวันนะครับพี่น้องเพื่อพี่น้องเฮานะครับ ก็ฝากไว้ในครับสำหรับคลิปนี้ก็ดีนะครับจะไปต่อกันได้บ่นะครับเนาะ พี่น้องก็จะคงอยากเห็นนะครับที่ว่าผมเฮ็ดแล้วนี่เข้าบ่ก็คือมื้อนี้ออมสินบ่เข้านะครับก็ผ่านไปเอารอดเป็นงวดหน้าต่อไปเนาะครับเนาะ ผ่านไปสักกันพี่น้อง <coughs> เลขบ่เข้าก็มาเบิ่งไอ้ที่เป็นนี่นะครับเป็น VIP เอ้ยเป็นพิเศษก่อนนะครับเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับ ครับผมเด็กหยอกนะครับฮานอย พิเศษแล้วกำลังวันก็จะเอาลงสุดท้ายนะครับเนาะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับกันมื้อนี้เนาะครับ ขอฝากไว้นะครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ก็เด็กกำลังวันก็ มีให้พี่น้องนะครับเอาไปเปรียบเทียบและเป็นแนวทางนะครับเนาะ <coughs> ผมจะ <coughs> เอาละครับมื้อนี้เลขที่ออกฮานอยพิเศษนะครับ เลขที่ออก433 2ตัวออก33เลขล่างออก82แตกนะครับเข่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะครับเนาะลง เต็มๆเลยครับ82เต็มๆนะครับเนาะ นี่นะครับ ไม่ต้องกลับเลยเด้อพี่น้องนี่ครับเห็นนะครับเนาะ 82นะครับเนาะนี่ ครับเข้านะครับ82ครับถุงมือผมฉีดนี่ครับพี่น้อง นี่เข่าก็คือเข่านะครับ82ครับผม พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับก็คงจะได้เห็นกันเนาะ ครับผมเข่าคือเข่านะครับเข่า2ตัวนะครับ บนไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็เป็น ว่ากันนะครับ33มันไปออก พิเศษก็บ่เป็นอย่างเนาะครับ433นี่นะครับ เอา433มื้อนี้ครับ พี่น้องพิจารณา ใส่วิจารณญาณกันแล้วกันนะครับเนาะในการรับชมบ่อยก็ง่ายนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับ มื้อนี้ก็คัดตัวเลขได้นะครับเด้อพี่น้องก็ เลขเด่นนะครับเลขวิ่งวิ่ง6นะครับรูด4วิ่ง6รูด4นะครับ พี่น้อง บ่เตรียมปากกากาแอดไลน์เข้ามาคือเก่านะครับเด้อพี่น้องอยากได้นะครับลุงของเก่าจัดให้ พี่ให้น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ แฟนเพจ FC ขอมาว่าลุงขอน้อยหน่อยก็แอดไลน์เข้ามานะครับเด้อ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับเด้อ ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับผมให้เบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งเอาจดเอาเด้อครับเด้อเบิ่งบ่ทันก็รี เทินครับเบิ่งเอาเนาะพี่น้อง ตัวเลขก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดีนะครับเนาะ ครับผม พี่น้อง คงจะได้เห็นกันนะครับตัวเลข บ่ทันก็รีเบิ่งนะครับเนาะ2โต3โตนะครับการันตี1364นะครับเด้อ <coughs> ตัวเลขก็มีประมาณ70 64 40 43 41 60 61 63พี่น้อง2โตนะครับเด้อ เลขเด่นตัวจอนะครับ13กับ64พี่น้อง เลขวิ่งก็มี6กับ4นะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับใส่วิจารณญาณเอานะครับเนาะ ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดีกดไลค์กดแชร์064 3โตนะครับเด้อ064 031 413 614นะครับ จะติดหนึ่งนะครับพี่น้อง หลัก10มี6มี3ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้นะ นี่นะครับ ช็อตนี้จะเป็น ฮานอยพิเศษนะครับ <coughs> ก็เหลือฮานอยธรรมดาและ VIP ครับ ที่นี่นะครับชุดฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็เอา กำลังวันไปเปรียบเทียบนะครับเนาะพี่น้อง นะครับผมก็จะมีกำลังวันนะครับ ก็ที่ลงให้เบิ่งพี่น้อง สำหรับพิเศษนะครับผ่านไป และจะมีตัวเด่นตัวโลดนะครับจะสรุปให้ นะครับเป็นคลิปไปนะครับเนาะ ก็มีประมาณ เอาไว้ที่หลังนะครับเนาะไอ้กำลังวันกับ ชุดสรุปนะครับเนาะ ครับก็ฝากไว้นะครับเด้อพี่น้อง ต่อไปก็พิเศษแล้วก็ พิเศษแล้วก็ เอาเป็นธรรมดานะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับน้อง นี่คือฮานอยธรรมดานะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชมนะครับนี่ครับลูกก็ต้องให้เบิ่งนะครับเนาะ ฮานอยธรรมดานะครับนี่พรุ่งนี้นะครับ17 เมษายน 63นะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ เลขที่ออก384บนออก84 2ตัวนะครับ38นะครับพี่น้อง เข้าเต็มๆนะครับ พี่น้องฮานอยธรรมดาเข้านะครับ ตัวจอเด่นนะครับ4กับ5นะครับ6 4 5 4นะครับพี่น้อง ตัวเจาะที่ได้นะครับ จดเอานะครับเด้อ6 4 5 4นะครับ4 5 5 4 4 6 6 4ครับ ตัวเลขก็บ่มีหลายพี่น้องคือ จะเป็น2 6 2 4 2 5 5 6 5 4 5 5นะครับ แล้วก็4 1 5นะครับ3ตัว6 4 5 2 4 6 5 2 4ตัวจอก็มี6 4 5 4เด้อพี่น้อง ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ลุงบอกให้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ให้งมงายนะครับเด้อนี่ครับ ฮานอยธรรมดานะครับ เบิ่งที่หนึ่งครับที่นี้ ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนะครับเด้อจะได้ไปต่อกันบ่มืออื่นนะครับมื้อนี้ก็เข้าไปนะครับ แล้วนี่ลุงก็ขอ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พี่น้องก็คอยชมคลิปต่อไปอีกนะครับจะเหลืออยู่ VIP และสูตรกำลังวันและ สุดท้ายจะเป็นนะครับได้ผมจะลงให้นะครับ ก็จะเป็นสูตร กำลังวันและ VIP นะครับอีกคลิปต่อไปนะครับเด้อ เมื่อเงินนะครับเด้อเดี๋ยว ลงจะลงต่อให้เลยนะครับจะมีตัวจอตัวเด่นตัวรูดนะครับ3หน่อยไปเลยนะครับ คือจอให้แล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ ขออยู่หมั่นควรเยื่อนนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับเด้อสาธุ